สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สนามกีฬานะครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังทางช่อง RMUTP Live ก็ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับวันนี้เรื่องราวของกีฬาที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับยังคงเป็นเรื่องราวของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ใกล้จะเปิดฤดูกาลกันเต็มแก่แล้วล่าสุดครับแต่ละทีมก็เริ่มที่จะเปิดตัวนักเตะใหม่กันแล้วครับแมนยูไนเต็ดนั้นคว้ามาสามคนด้วยกัน ล่าสุดครับก็มีสุดยอดดาวยิงประจำลีกเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับที่มีแววว่าเขานั้นกำลังจะย้ายสังกัด ตอนนี้ทีมใหญ่ๆนั้นเรียกได้ว่าตาลุกวาวเลยทีเดียวแน่นอนครับเขาคืออเล็กซานเดอร์ อิซัคนะครับล่าสุดครับมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นขอแจ้งย้ายทีมจากสโมสรนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับทีมยักษ์ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าสโมสรอื่นๆในลีกอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าตาลุกวาวกันเลยทีเดียววันนี้ครับเราจะมาดูกันว่า สโมสรไหนครับให้ความสนใจกับอิซักกันบ้างต้องบอกเลยว่า สนใจแล้วต้องมีสตุ้งสตางค์ด้วยนะฮะค่าตัวไม่ธรรมดา อเล็กซานเดอร์ อิซัคครับกองหน้าชาวสวีเดนครับแจ้งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าเขานั้นต้องการจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะก็ทำให้หลายสโมสรนั้นตาลุกวาวเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อหวังจะดึงตัวมาร่วมทีมครับ โดยอิซักนั้นได้รับการยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งในหัวหอกที่เก่งที่สุดในวงการลูกหนังยุคปัจจุบันเลยนะครับแล้วก็เลยทำให้เขานั้นกลายเป็นที่ต้องตาต้องใจของสโมสรยักษ์ใหญ่มากมาย ลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่แสดงออกอย่างชัดเจนครับว่าต้องการตัวอิซักแต่ว่าข้อเสนอของพวกเขานั้นโดนนิวคาสเซิลปฏิเสธมาตลอดเลยนะครับ จนสุดท้ายตัดสินใจที่จะไปคว้าตัวอูโก้เอกิติเก้ดาวยิงจากฝรั่งเศสมาร่วมทีมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะฮะอย่างไรก็ตามนะครับในเมื่อนักเตะบอกว่าต้องการจะอำลาครับหงแดงก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่นะฮะ แม้พวกเขาจะเคยทุ่มเงินนะครับจำนวนเจ็ดสิบเก้าล้านปอนด์นะครับ ในการคว้าตัวเอกิติเก้ไปแล้วแต่ว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในการเซ็นกับอิซักนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ก็หงแดงเนี่ยเคยติดต่อเรื่องของการคว้าตัวจากนิวคาสเซิลมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยซาเดกกระโดงเขาปฏิเสธแบบไม่ใยดีเลยนะฮะคือยื่นมาแบบแพงๆฉันก็ไม่ขายอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็ดูแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะรั้งตัวอิซักได้ยากครับเพราะว่าตัวนักเตะเองนั้นต้องการจะย้ายทีมนะฮะหงแดงก็เดี๋ยวดูครับว่าตัวเลขที่จะยื่นไปอีกครั้งเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ทางด้านอัลฮิลาลครับก็หลังจากที่จบในอันดับสองของศึกซาอุดิโปรลีกนะฮะพวกเขาก็ต้องการเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็ชื่อของอีซัคคือหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาต้องการคว้าตัวมาร่วมทีมนะฮะค่าเหนื่อยของอีซัคเนี่ย ไม่ว่าจะแพงหรือว่าค่าตัวจะแพงขนาดไหนนะฮะทีมจากซาอุดิอาระเบียไม่ใช่ปัญหานะครับนักเตะอยากจะย้ายมาหรือเปล่านะฮะข้อเสนอที่มีมูลค่าสูงจากดินแดนเศรษฐีน้ำมันนั้นจะดึงดูดใจเขาหรือเปล่าติดตามกันต่อนะครับ ทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับนะฮะถ้าหากประกาศในการคว้าตัววิกเตอร์ โยเคเรสอย่างเป็นทางการนะฮะนั่นก็หมายความว่าพวกเขาอาจจะพลาดโอกาสสำคัญในการเซ็นสัญญากับอีซัคไปโดยปริยายแต่ว่ากระนั้นครับ อีซัคจะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในตำแหน่งหน้าเป้าแต่เขาก็มีความหลากหลายที่สามารถทางออกไปยืนฝั่งซ้ายได้นะครับ ดังนั้นอาร์เซนอลนะก็ยังเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ให้ความสนใจอีซัคเหมือนกันถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะได้โยเคเรสมาก็ตามนะฮะ ส่วนเชลซีครับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่ช็อปมันอยู่แล้วนะฮะนักเตะเก่งๆพวกเขาอยากได้อยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คว้าตัวมาหลายคนนะฮะก็อีซัคจะเอาอีกสักคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะฮะ อีกหนึ่งทีมก็คือเปเชปารีสแชงเซแมงนะครับ ก็มีข่าวว่าถ้าอิซักนั้นตัดสินใจโบกมือลาอังกฤษนั้นก็ต้องไปเล่นในยุโรปเท่านั้นงานนี้ครับเปเชมีโอกาสสูงมากๆที่จะคว้าลายเซ็นของเขานะครับ ก็ล่าสุดพวกเขายังไม่ได้จ่ายอะไรเลยด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็อิซักดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าจะยกระดับทีมได้อย่างชัดเจนนะครับหลุยส์เอนริเก้นายใหญ่ของ เปเชเนี่ยนะฮะอยากได้แนวรุกที่มีความหลากหลายแต่ก็ต้องมีความกระตือรือร้นด้วยนักเตะอย่างอีซักเนี่ยตอบโจทย์เป็นอย่างดีนะครับ ลองนึกสภาพอีซักเล่นร่วมกับอุสมานเดมเบเล่ควิชาควาสเตเลีย เดเลเดดูเอโอ้โหบอกเลยเปเชโหดแน่นะฮะก็ดูแล้วเนี่ยนักเตะน่าจะย้ายแหละครับแต่ต้องดูว่าสโมสรไหนที่ ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอิซักไปร่วมทีมแน่นอนว่าทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะเนี่ยสูงมากๆนะฮะปัจจุบันเนี่ยนักเตะค่าตัวแพงเนาะคุณฟังเนาะแต่ก็แหมมัน การตลาดอะยังไงมันก็ต้องจ่ายอะนะฮะถ้าอยากจะได้นะครับอ่ะติดตามกันต่อว่าสุดท้ายอิซักจะอยู่หรือไปนะฮะหรือว่าถ้าไม่มีใครสู้เลยอยู่กับนิวคาสเซิลต่อเนี่ยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะนิวคาสเซิลเองพวกเขาก็กำลังยกระดับทีมด้วยเอาจริงๆพวกเขาไม่อยากขายนะแต่ว่าถ้านักเตะไม่อยากอยู่ก็ขายให้แพงที่สุดอะไรประมาณนั้นแหละเอาละครับในตอนหน้าครับสนามกีฬาจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้นะครับผ่าน RMUTP Live วันนี้เวลาหมดแล้วต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ